เราก็ได้เข้าไปเรียนคอร์สสดๆจริงๆ ได้เจอพี่ไหวผ่านออนไลน์แล้วก็ได้คุยกับเขาแบบ real time เรียน Enconcept เนี่ยเชื่อผมเลยว่ามันได้รับการ improve แน่นอน ครับชื่อเล่นชื่อกายนะครับธนาเมธวัฒนสิทธิโชติครับผมก็เรียนอยู่ที่โรงเรียนมอเวสอนสุราษฎร์ธานีโครงการมวครับ อยู่ม.6 แล้วครับตอนนี้เย่ ผมมีโอกาสได้ไปเรียนคอร์สสดเราเป็นเด็กต่างจังหวัดอะเราก็ไม่ได้มีโอกาสเข้าไปในเรียนคอร์สสด เหมือนเด็กที่อยู่ในเมืองกรุงอะฮะพอได้มาเรียน Unlimited เราก็มีโอกาสที่จะได้เรียนผ่าน ZOOM ประมาณวันละ1 ชั่วโมงเลยเราก็ได้เข้าไปเรียน คอร์สสดๆจริงๆได้เจอพี่ไหวผ่านออนไลน์แล้วก็ได้คุยกับเขาแบบ real time ก็รู้สึกว่า รู้สึกสนิทกับพี่เขาแต่เขาอาจจะไม่ได้สนิทกับเราแต่เรารู้สึกสนิทกับพี่เขา มากเพราะเราได้ไปตอบคำถามได้ไปคุยเล่นกับเขา ตอนแรกเรียน Ultimate Writing กับเรียนกับ vocab อะฮะเรา Ultimate Writing เนี่ยมันเหมือนคอร์สที่เอาไว้เราฝึกฝนการเขียน การเขียน essay หรือการเขียน passage ภาษาอังกฤษนะครับคอร์ส vocab เนี่ยก็จะเป็น ช่วยสอนเกี่ยวกับ vocab ที่คาดว่าจะออกสอบใน TCAS ก็พี่หวายสอน idiom อยู่ตอนนี้นะฮะก็เป็นพวก idiom ที่คาดที่เราไม่ค่อยเจอผมไม่ค่อยได้เจอเหมือนกันพอเราได้มาเรียนแล้วมันก็แบบได้คุ้นหูคุ้นตาอย่างน้อยถึงเราจำไม่ได้แต่เราก็คุ้นหูคุ้นตาตัวนี้มาแล้วเราก็อาจจะพอเดาจากรากศัพท์หรือว่าคำของมันได้มีประโยชน์ครับมัน useful แล้วก็แบบ ช่วยเราพัฒนาทางด้าน skill ภาษาอังกฤษได้เยอะมากเหมือนกันเหมือนเมโลดี้อะฮะฟังไปเรื่อยๆมันก็หลอนหูเองอะครับหลอนหูเอง อยู่ดีก็เข้ามาเหมือนถ้าเราเหมือนเราทำโจทย์อยู่อะ เราก็จะแบบ รู้ทันที torment ทรมาน torture agony มันก็มันออกมาเองแบบเวลาเราเหมือนเราเจอคำศัพท์คุ้นๆแล้วอยู่ดีมันก็จะเชื่อมต่อมาได้แล้วเวลาเขาสอนเขาก็แบบจัดหนักจัดเต็มแต่ว่าเวลาเรามาทบทวนอะไรมันก็ทบทวนง่ายเรียน Enconcept เนี่ยเชื่อผมเลยว่ามันได้รับการ improve แน่นอนเพราะว่าพอมาทำโจทย์ยากๆหรือมาทำโจทย์จริงๆผมก็รู้สึกว่าคะแนนเราอะโดดขึ้นแต่มันมีช่วงแรกที่แบบ มันได้น้อยมันทำไม่ได้อะท้ออาจจะต้องอยู่กับมันแล้วก็อาจจะต้องอดทนหน่อยพยายามไต่ step ขึ้นไปตอนนี้ผมก็เริ่ม ทำได้ง่ายเริ่มเห็น pattern โจทย์แล้วก็เริ่มเห็นแล้วว่าตัวไหนออกบ่อยมันช่วยจริงๆครับกับ Enconcept แล้วก็ Enconcept เขามี strategy ที่ มั่นคง ดีครับเพราะว่าเราสามารถเหมือนเราสามารถที่จะเรียนคอร์สได้ไม่อั้นแต่เราต้องเรียนให้จบก่อนแล้วเราจะไปสมัครคอร์สใหม่ได้เรียนยิ่งเยอะยิ่งคุ้มครับรับรองครับคุ้มแน่นอนครับไปสมัครกันเลยครับ